ศาสนาคริสต์นับว่าเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลกับโลกมากที่สุด และมีผู้นับถือมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งมีผู้นับถือกว่า หนึ่งพัน ล้านคน ผู้ให้กำเนิดศาสนาคริสต์คือพระเยซู ในช่วงคศสามร้อยปีแรก ศาสนาคริสต์เริ่มต้นจากลัทธิเล็กๆ กลายมาเป็นศาสนายิ่งใหญ่ในทุกวันนี้ได้อย่างไร เรามาทำความรู้จักกับศาสนาคริสต์กันเลยค่ะ ศาสนาคริสต์เริ่มต้นจากพระเยซู ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศาสนา ตอนเยาว์วัยเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด ได้รับการเลี้ยงดูจากชาวยิว อาจเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ธรรมะ และนักบวช จึงทำให้พระเยซูมีใจฝักใฝ่อยู่ในธรรมะ และการสั่งสอนคนจน เมื่อพระเยซูอายุประมาณ สิบแปด ปี ได้มอบตัวเป็นศิษย์ของจอห์น ซึ่งเป็นผู้ให้ศีลจุ่มแก่ท่าน เป็นคำสั่งสอนที่มีความรักความเมตตา นอกจากนี้พระเยซูยังสอนให้คนมีความสำนึก เสียสละ และไม่พยาบาท จนกระทั่งกลุ่มคนที่มีปัญญา เห็นว่าท่านเป็นผู้มาช่วยเหลือโลกในนามพระเจ้า แต่พวกคนพาลเห็นว่าท่านมาก่อกวนให้ชาวบ้านแข็งข้อต่อการปกครองของโรมัน ชาวโรมันเลยหาทางกำจัด แต่พระเยซูไม่ถดถอย คงแสดงธรรมด้วยความเมตตาปราณี ชาวโรมันเลยกล่าวหาว่าท่านเป็นกบฏ และศาลได้สั่งคำสั่งประหารชีวิตโดยการตรึงไม้กางเขน
ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม ที่มีพื้นฐานมาจากชีวิตและการสอนของพระเยซู ตามปรากฏในพระวรสาร ผู้นับถือศาสนาคริสต์เรียกว่าคริสตศาสนิกชน หรือคริสตชน เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเป็นเจ้า และเป็นพระผู้บังเกิดเป็นมนุษย์ และเป็นพระผู้ไถ่บาป ด้วยเหตุผลนี้คริสตชนจึงเรียกพระเยซูว่าพระคริสต์ ศาสนาคริสต์ปัจจุบันแบ่งเป็นสามนิกายใหญ่ คือ โรมันคาทอลิก ออร์โธดอกซ์ และโปรเตสแตนต์ โรมันคาทอลิกแบ่งนิกายย่อยได้อีกหลายนิกาย โรมันคาทอลิกและออร์โธดอกซ์แยกออกจากกันใน คศหนึ่งพันห้าสิบสี่ นิกายศาสนาคริสต์ในช่วงแรกถือเป็นนิกายหนึ่งของศาสนายูดาห์ เมื่อกลางคริสตศตวรรษที่หนึ่ง โดยถือกำเนิดขึ้นในชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันออกของตะวันออกกลาง ปัจจุบันคืออิสราเอล ไม่นานก็แผ่ขยายไปยังซีเรีย เมโสโปเตเมีย เอเชีย และอียิปต์ ศาสนาคริสต์มีขนาดและอิทธิพลเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ทศวรรษ และจนถึงคริสตศตวรรษที่สี่ได้กลายมาเป็นศาสนาประจำชาติจักรวรรดิโรมัน ระหว่างสมัยกลาง ดินแดนยุโรปที่เหลือส่วนมากรับศาสนาคริสต์แล้ว แต่บางส่วน เช่น ตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ เอธิโอเปีย และบางส่วนของประเทศอินเดีย คริสตชนยังถือเป็นศาสนิกชนกลุ่มน้อยหลังยุคสำรวจ ศาสนาคริสต์ได้แผ่ขยายไปยังทวีปอเมริกา แอฟริกาใต้ และส่วนที่เหลือของโลกผ่านงานมิชชันนารีและลัทธิอาณานิคม คริสตศาสนิกชนเชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาห์ที่พยากรณ์ไว้ในคัมภีร์ฮีบรู ซึ่งในศาสนาคริสต์เรียกว่าพันธสัญญาเดิม พื้นฐานเทววิทยา ศาสนาคริสต์นั้นแสดงออกมาในหลักความเชื่อสากลที่มีมาตั้งแต่ศาสนาคริสต์ยุคแรก และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในบรรดาคริสตศาสนิกชน การประกาศความเชื่อมีอยู่ว่าพระเยซูทรงรับพระทรมาน สิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้ก่อนจะคืนพระชนม์ เพื่อให้ชีวิตนิรันดร์แก่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้า และไว้วางใจว่าพระองค์เป็นผู้ไถ่บาป พวกเขายังเชื่ออีกว่าพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ที่ซึ่งพระองค์ทรงควบคุมและปกครองร่วมกับพระเจ้าพระบิดา นิกายส่วนใหญ่สอนว่าพระเยซูจะกลับมาพิพากษามนุษย์ทุกคน ทั้งคนเป็นและคนตาย จะให้ชีวิตนิรันดร์แก่สาวกของพระองค์ พระองค์ทรงถูกมองว่าเป็นแบบอย่างของชีวิตอันดีงาม และเป็นทั้งผู้เผยพระวจนะและเป็นพระเจ้าลงมารับสภาพมนุษย์ โรมันคาทอลิกแปลว่าสากล เป็นนิกายดั้งเดิมที่ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระเยซูคริสต์ เคารพพระนางมารีและนักบุญต่างๆ มีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่สันตะสำนัก มีพระสันตะปาปาเป็นประมุข โดยสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอัครทูตกลุ่มแรก โดยถือว่านักบุญซีโมเปโตรคือพระสันตะปาปาองค์แรก ซึ่งได้รับการยินยอมจากพระเจ้าให้ปกครองศาสนจักรทั้งมวล และสืบทอดมาถึงสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน คาทอลิกมีนักบวชเรียกว่าบาทหลวง และสมาชิกคณะบาทหลวงคาทอลิก ถ้าเป็นชายเรียกว่าพระราดา ถ้าเป็นหญิงเรียกว่าภคินี ชาวไทยจะเรียกผู้นับถือนิกายนี้ว่าคริสตัง ตามเสียงอ่านภาษาโปรตุเกส มีผู้นับถือนิกายนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคน นิกายนี้ถือว่าบาทหลวงเป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ หรือเรียกว่าตัวแทนพระเจ้าในโลกนี้ ออร์โธดอกซ์แปลว่าถูกต้องและดั้งเดิม นิกายออร์โธดอกซ์ยังมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าศาสนาคริสต์ตะวันออก เป็นนิกายดั้งเดิมปฏิบัติตามหลักการทางเทววิทยาอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยศาสนาคริสต์ยุคแรก ศาสนจักรนี้เชื่อว่าคริสตจักรออร์โธดอกซ์เป็นคริสตจักรที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวที่ก่อตั้งด้วยพระเยซู โดยสืบเนื่องมาจากอัครทูตของพระเยซูคริสต์ โดยนับถือมากในประเทศฝั่งยุโรปตะวันออก เช่น กรีก รัสเซีย โรมาเนีย ยูเครน โปรเตสแตนต์ แปลว่าคัดค้าน แยกตัวออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิกในช่วงคริสต์ทศวรรษที่ สิบหก เป็นนิกายที่ถือความศรัทธาของแต่ละคนที่มีต่อพระเจ้าสำคัญกว่าพิธีกรรม ซึ่งยังแตกย่อยออกมาเป็นหลายร้อยคณะ เนื่องจากมีความเห็นแตกต่างกันในประเด็นปลีกย่อยที่กล่าวถึงคัมภีร์ไบเบิล และการปฏิบัติในพิธีกรรม นิกายนี้ไม่มีนักบวชเพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ โดยไม่ต้องอาศัยบาทหลวง มีเพียงศิษยาภิบาลที่คอยให้คำปรึกษากับผู้เชื่อ และถือว่าพระเยซูได้ทรงมาไถ่บาปให้แก่ศาสนิกชนทุกคนไปเมื่อถูกตรึงไม้กางเขนแล้ว นิกายนี้มีเพียงไม้กางเขนเป็นเครื่องหมายแห่งศาสนาเท่านั้น ชาวไทยจะเรียกผู้นับถือนิกายนี้ว่าคริสเตียนตามเสียงอ่านภาษาอังกฤษ มีผู้นับถือรวมกันทุกนิกายย่อยประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ล้านคน นิกายนี้ถือว่าพระคัมภีร์เป็นถ้อยคำที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าได้เผยแผ่แก่มนุษย์ให้รู้จักพระองค์และรู้จักแผนการของพระเจ้าที่มีต่อมวลมนุษยชาติ พิธีกรรมสำคัญในศาสนานี้เรียกว่าพิธีศักดิ์สิทธิ์ มีดังนี้ พิธีบัพติศมาหรือศีลล้างบาป เป็นพิธีแรกที่รับเข้าเป็นคริสตศาสนิกชนอย่างเปิดเผยต่อสาธารณชน เป็นการแสดงตัวว่ามอบชีวิตให้กับพระเจ้า เสมือนชีวิตเก่านั้นได้ตายไปแล้ว และจากนี้จะเป็นชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก บาทหลวงจะใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์เทบนศีรษะ พร้อมเจิมน้ำมันคริสต์มาที่หน้าผาก นิกายออร์โธดอกซ์ ก่อนทำพิธีล้างจะมีการแต่งตั้งนักบุญและสวดมนต์ เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากตัวของผู้รับศีลล้างบาป โดยบาทหลวงจะเป็นผู้ทำพิธี และสุดท้ายจะจุ่มตัวของผู้ล้างลงในน้ำสามครั้ง นิกายโปรเตสแตนต์ใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ว่าได้ตายจากชีวิตเก่าแล้ว และได้ถือกำเนิดใหม่ในพระคริสต์ โดยอาจจะจุ่มทั้งตัวของผู้ล้างบาป แล้วขึ้นมาจากน้ำ หรืออาจจะพรมน้ำบนศีรษะก็ได้ พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์หรือศีลมหาสนิท เป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงการร่วมสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซู มีการปฏิบัติครั้งแรกโดยพระเยซูคริสต์ในคืนวันที่ถูกจับไปเป็นนักโทษเพื่อเข้าสู่การตรึงกางเขน ซึ่งมีบันทึกไว้โดยเปาโล ในจดหมายเขียนฝากไว้ยังคริสตชนที่เมืองโครินธ์ ซึ่งอยู่ในพันธสัญญาใหม่ของพระคัมภีร์ไบเบิล มีความว่าในคืนที่เขาอายัดตัวพระเยซู พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ครั้นขอบคุณ แล้วจึงทรงหัก แล้วตรัสว่านี้กายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเราเมื่อรับประทาน พระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกัน ตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ด้วยโลหิตของเรา เมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด จงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเรา เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังนี้ และดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา และทางนิกายโรมันคาทอลิก ออร์โธดอกซ์จะถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก โดยจะรับประทานขนมปังและไวน์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความเชื่อแทนพระกายและพระโลหิตของพระเยซู ศีลอภัยบาป เป็นการสารภาพบาปกับพระเจ้าโดยผ่านบาทหลวง บาทหลวงจะเป็นผู้ตักเตือนสั่งสอนไม่ให้ทำบาปนั้นอีก และทำการอภัยบาปให้ในนามพระเจ้า ศีลกำลังเป็นพิธีรับศีลโดยการเจิมหน้าผากเพื่อยืนยันความเชื่อว่าจะนับถือศาสนาคริสต์ตลอดไป และได้รับพระพรของพระจิต ทำให้เข้มแข็งในความเชื่อมากขึ้น โดยทางศาสนจักรออร์โธดอกซ์จะเรียกพิธีนี้ว่าพิธีกรรมแห่งศีลการเจิมน้ำมันอันศักดิ์สิทธิ์ ศีลสมรสเป็นพิธีประกอบการแต่งงาน โดยบาทหลวงเป็นพยาน เป็นการแสดงความสัมพันธ์ว่าจะรักกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ศีลอนุกรมเป็นพิธีสำหรับการบวชเป็นนักบวช ได้แก่ มุขนายก บาทหลวง และพันธบริกร ศีลเจิมคนไข้เป็นพิธีเจิมคนไข้โดยบาทหลวงจะเจิมน้ำมันบนหน้าผากและมือทั้งสองข้างของผู้ป่วย ให้ระลึกว่าพระเจ้าจะอยู่กับตนและให้พลังบรรเทาอาการเจ็บป่วย ศาสนาคริสต์ การพัฒนาของศาสนา ศาสนาคริสต์กำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน ปี ณ ดินแดนปาเลสไตน์ ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศอิสราเอล ซึ่งขณะนั้นเป็นถิ่นฐานของชาวยิว ซึ่งตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน พระเยซูในวัยเยาว์ได้รับการเลี้ยงดูแบบสามัญชนธรรมดา เดิมนับถือศาสนายูดาห์ เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดมีเหตุผล ชอบซักถามเรื่องธรรมะ ศาสนา และมีความรู้หลายภาษา เมื่อพระเยซูมีพระชนมายุประมาณ สามสิบ พรรษา ทรงเห็นว่าความทุกข์ยากและความอยุติธรรมในสังคมชาวยิว ทำให้นักบุญยอในศาสนายูดาห์ทำพิธีจุ่มศีลให้ และเสด็จไปบำเพ็ญจิตในป่า สี่สิบ วัน พระยะโฮวามอบโองการให้แก่พระเยซูนำคำสอนมาประกาศให้แก่ชาวยิว เพื่อเป็นหนทางไปสู่สันติสุขและความหลุดพ้น
พระเยซูประกาศศาสนาคริสต์โดยที่ไม่มีพระประสงค์ที่จะทำลายหลักคำสอนเดิมของชาวยิว แต่พระองค์ทรงปรับปรุงเพิ่มเติมคัมภีร์เก่าหรือพันธสัญญาเก่าของชาวยิวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยเพิ่มหลักคำสอนเรื่องความรัก ซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาคริสต์กลายเป็นคัมภีร์ใหม่หรือพันธสัญญาใหม่
พระเยซูเริ่มออกเทศนาประกาศหลักคำสอนตามหมู่บ้าน ได้สาวกสิบสองคน เปรียบกับสิบสองเผ่าพันธุ์ของชาวยิว เป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่ศาสนา มีโปโตสเป็นสาวกองค์แรก ปฐมเทศน์ครั้งแรกคือการเทศนาบนภูเขา หลักคำสอนเน้นเรื่องจริยธรรมมากกว่าพิธีกรรม การเผยแผ่ศาสนาของพระเยซู ได้ช่วยชาวยิวให้หลุดพ้นจากความทุกข์และรักษาความเจ็บป่วยทางกายและทางใจ ทำให้ได้รับความศรัทธาอย่างมากในกลุ่มของชาวยิว อย่างไรก็ตาม การเผยแพร่ศาสนาของพระเยซูได้สร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวยิวส่วนหนึ่งที่นับถือศาสนายูดาห์ จึงพยายามใส่ร้ายจนพระองค์ถูกจับขึ้นศาลในความผิดฐานอ้างตนเป็นบุตรของพระเจ้า และเป็นกบฏต่อจักรวรรดิโรมัน พระเยซูถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการตรึงไม้กางเขน และสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ สามสิบ พรรษาในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูแสดงถึงความรักความเมตตาที่พระเยซูมีให้ต่อมนุษย์ ซึ่งพระองค์ยอมเสียสละชีวิตเพื่อไถ่บาปแก่มวลมนุษย์ ไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ สัญลักษณ์ของการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
หลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์ไปบนไม้กางเขนแล้วสามวัน พระองค์ได้ฟื้นคืนชีพและสั่งสอนสาวกอีกสี่สิบวัน จึงเสด็จสู่สวรรค์
นิกายในศาสนาคริสต์มีหลายนิกาย แต่แบ่งออกเป็นใหญ่ๆอยู่สามนิกาย นิกายคาทอลิก เป็นนิกายสายอนุรักษ์นิยมและสายปฏิรูปด้านความเป็นสากลในศาสนาคริสต์และตะวันตก นิกายออร์โธดอกซ์ เป็นนิกายสายอนุรักษ์นิยมด้านจารีตดั้งเดิมในศาสนาคริสต์ตะวันออก นิกายโปรเตสแตนต์เป็นนิกายสายเสรีนิยม ลัทธิเอกภาพนิยม
และนี่ก็เป็นเรื่องราวความเป็นมาของศาสนาคริสต์โดยสังเขป ส่วนใครอยากรู้เยอะกว่านี้สามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ